มีแต่เหรียญ รุ่นหนึ่ง
ได้มั้งยังเนี่ย
ได้ เปิดร้อย
ฮะ
เปิดอาทิตย์นึงก็ร้อย
อืม เพราะอะไรวะเนี่ย
ฮะ
เพราะอะไรวะเนี่ย
ไม่รู้ มาออกดูดิ
ไม่ลงกล้อง
นี่หลวงพ่อแอว เออองค์นี้หลวงพ่อ
เอว พอเอวไทย
ครับ นี่องค์นี้ เออเอาท่องไปเด็กๆดิ เอ้ยไอ้นั่นนะไอ้เงินเงิน เพราะอะไรเท็จดูดิ ผมไม่รู้ต้องอ่านเอาหน่อยผมไม่รู้แล้ว เหรียญนะอ่านไม่ออก
เจริญพรหลวงพ่ออะไรวะเนี่ย
ฮะ
เจริญพรหลวงพ่ออะไร
หลวงพ่อเงี้ย พูดหลวงพ่อเนี้ยหลวงพ่อก็หลวงพ่ออะไรวะ ฮะ
พ่ออะไรวะ
หลวงพ่อก็หลวงพ่อพาที่หลวงพ่อ
พ่อบุญ
เออ
จิต
ขอบคุณจริงๆ
ก่อนไปยังยายอ่อนไปแล้ว
ไม่ทนเราใครไม่ทนเขาก็ไม่ให้กันหรอก
โอ้ป่านไปตื้ออะไรมาเพียบเลย พระบานผู้ชม วันนี้มีแพงหลายแพงนะผู้ชมนะก็
มา
เยอะแยะ
ใจเขาไม่ดีเขาก็ต้องให้ของ บางบางบางทีจะให้ของเขาขาด
ราชบุรี
ปลากระป๋อง
อุทัยธานี เพราะอะไร
ตั้งแต่ไอ้เนี่ยน้ำท่วม จ้ะ
เออไปให้ลูกน้อง
อืม ขอบคุณมาก
หมาตั้งแปดตัว
โอ้โห ร้อยหกสิบไหมนะ
อืม
ร้อยสี่ ร้อยหกร้อยสี่ให้ไป ร้อยสี่ร้อยหกร้อยหกไหม
ร้อยหกสองร้อยหก
อ่าถูกแล้วถูกแล้ว
อืม
อันนี้ให้มาร้อยสี่
ร้อยสี่เหรอ
อ้าวร้อยสี่ร้อยสี่
เออ
อ้าวนี่ไงอ้าวก็ยังว่าให้ดูก่อน
อ่า
เออร้อยหก
เดี๋ยวจะมา ผิด สี่ สี่สิบหกสิบ ไม่ติดเลย จ้ะ โอ้โอ้พี่ยังไม่ได้ของแถมเลยนะเนี่ย จ้ะ
อะไรของแถมเนี่ยอ๋อ
พี่ก็ซื้อก็ต้องได้ของแถมเอาทอนมา ติดร้อยหนึ่งก้นไม่
ไม่มีไม่มีทอน
พอดีเดี๋ยววันนี้เขาไปเที่ยวเข้า
จ้ะ
จ่ายแล้วนะ
จ้ะ
อยุธยา
เออ
ก่อนไม่มีตังค์
ไม่มีก็ไม่ให้หรอกมีแบงค์ร้อยแต่ยังไม่ให้
หมาย เลือกไว้จะดีเลยไม่มีตังค์ให้
มี
มีมาสี่สิบบาท
อย่ามาพูดเลยตะกอนที่จะมีสี่สิบบาท ก็มันถามมาขายให้อยู่แหละ
ได้ไปสองร้อย สามร้อย
เอาแล้วเหรอสองร้อยได้กี่ร้อยแล้ว
สองร้อยสามร้อยก็แกเนี่ย คือแกไปยี่สิบ พ่อเล็ก
มีลายสั่งไว้นะถือว่าเยอะ
ใครสั่งไว้เนี่ย
เยอะลาย
พัทยานี่ว่า ลงไปเล็กบ้านบ้านบ้านหนอง
นี่มันหนองมันอ่ะ
อืม ทำคลิปสั้นทำคลิปสั้นๆ
ถึงเท่าไหร่เนี่ย
สิบบาทพอวันนี้ยังยังไม่กล้าแถมเพราะว่า
สนามพระเครื่องสรรบุรีท่านผู้ชม
นี่นะ
สิบบาทจ้ะ
วัดมหาธาตุ
เก็บแล้วนะ
เดี๋ยวมาเรียนก็สวยนะคะเห็นไหมเออเมื่อวานที่ไปซื้อที่บอกว่าแปล
เป็น มีทุกวันนะท่านผู้ชมมีทุกวัน มีทุกวันนะแผง
แปลพระน่ะจะบอกแล้วไม่กล้า
เยอะแยะนะท่านผู้ชมนะ
ก็เห็นที่ร้านนั้นเนี่ยพระมาใหม่เยอะแยะเลยเห็นไหม
นี่ก็มีทุกวัน มีทุกวันพระนะครับวันพระก็มี
สมเด็จสวย
วันธรรมดาก็มี แผงจะกระจายอยู่แถว ในวัดมหาธาตุท่านผู้ชม เข้ามาชมเลือกหาพระบ้านๆได้
นี่องค์เท่าไหร่
ของใหม่ตรงนั้น
สิบบาทแล้วนะสิบบาทแล้วเดี๋ยวก่อนนะ หาให้มันเพิ่มไปนิดนึง
มาแล้ว มามันมันมาให้ที่นี่เนี่ยเมื่อวานเข้าบ้านไปแล้ว
พูดผิดบุก
เปลี่ยน เปลี่ยนไหนเนี่ย ได้มั้งเนี่ยครับป้า เออยังดี ไปหมดเลย
รอตั้งเช้าเลยเนี่ย
อืม
อะไรก็ไม่รู้
ไม่ให้น้ำเข้าตายสงสารคนอื่นเขาจะเอา
ตะบอยไปไงเนี่ยวันนี้
นี่
เบน
สวยดีจังเลยนี่ท่าน
ไม่รู้ ไปไหน
แม้วันนั้นพาเด็กๆไปถีบยานเล่นไงหรือพาไปเล่นอะไร
อยู่ที่โรงเรียนโรงเรียนปิดเทอม
อ๋อ ทำทำ ทำงานโรงเรียนด้วยเหรอ
เป็นพะโลง
ที่โรงเรียนอะไรเนี่ย
หอคัง เห็นเพราะอะไรเนี่ยเบนเนี่ย
ไหน
ตาไม่เห็นวะ
พ่อขุน พ่อขุนพ่อขุน
ที่ไหน ศรีสะเกษ
หรือว่าเผาก็เมื่อวาน สุกเขาไปเผา
เออสวยอยู่ว่ะ
สวยวัดพระขาว
ด้วยเอาตังค์มาให้กูด้วย บอกเอาของมาคืนกูด้วยเอาตังค์มาให้กูด้วย มากูบอกมาแล้ว อ้าวก็มึงเป็นลูกพี่มันนะ มึงเป็นลูกพี่มันนะ ลูกพี่ลูกพี่ต้องรับผิดชอบลูกน้องด้วยเฮ้ย ลูกพี่ยังลูกพี่ยังร้อนเลยว่างั้น บอกลูกพี่ยังร้อนเลยว่างั้น
ป๋าป๋าเดินไปไหนเนี่ย
เฮ้ย แล้ว
ไปห้องน้ำ
ไอ้หลงกลับมาบ้านเย็นนะ เด้เฮ้ย พอได้ตังค์มาแล้วไปอกเลย
พี่บ่าวเขาไปชมนะมันเย็นนะ เนี่ยพี่บ่าวเขา เอฟ ซี
กดอยู่เรื่อยไง
เออเอฟซี
กดหัวใจ
พี่บ่าว บ่าวก็ไม่ได้สุขใจไม่ได้ ตอนนี้ตอนนี้ลูกชายเขากำลัง จบมาเหรียญท่านผู้ชมนี่เป็น หลวงตะคึมนะท่านผู้ชมนะตะคึมศรีสะเกษศรีสะเกษ เกจิอยู่นะท่านผู้ชมแล้วก็ได้มาเหรียญหนึ่งเป็นพระใหม่ท่านผู้ชมก็เอาไว้ลง ยูทูบ ท่านผู้ชม ก็ฝากพี่น้องป้องไปทุกคนทุกคนนะครับสายพระเครื่อง ชอบพระเครื่องก็เข้ามาติดตาม รับชมกันอ่อนคำ ชาแนลนะครับพี่น้อง ฝากไว้ เป็น เอฟ ซี กันด้วยนะท่านผู้ชมก็ฝากพี่น้อง มาเที่ยวชมก็ได้นะสนามพระเครื่องสรรบุรี วัดมหาธาตุท่านผู้ชมมี ทั้งวันธรรมดาและวัน วันพระนะท่านผู้ชมวันธรรมดาก็มีทุกวันอยู่ยันเที่ยงนะท่านผู้ชม ในวัดมหาธาตุนะท่านผู้ชม ในวัดมหาธาตุท่านผู้ชมนี่แผงเยอะนะท่านผู้ชมแต่วันนี้เขามันเป็นวันวันเสาร์นะท่านผู้ชมเขาไป เดินสนามกันที่อื่นเยอะนะครับปกติเขาก็อยู่นี่กันเยอะนะท่านผู้ชมนะ ท่าน ผู้ชมที่ ชอบพระเครื่องนะสนามพระเครื่อง แวะมาเที่ยวชมกันได้นะครับวัดมหาธาตุสรรบุรี มีทุกวันนะท่านผู้ชมเป็นพระบ้านๆนะครับแต่ว่าทั่วไป ฝากผู้ชมที่มารับชมนะครับฝากติดตามอ่อนคำ ชาแนลนะครับทำคลิปดีๆให้พี่น้องรับชมกัน มารับชมคลิปอันอ่อนคำ ชาแนลนะครับเป็นสายพระเครื่อง ที่ชอบ เดินสนามพระเครื่องนะท่านผู้ชมก็ผมก็มีมานั่งขายด้วยก็เดินสนามด้วยท่านผู้ชมก็ได้มาองค์นึง ติดมาหนึ่งองค์ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับคลิปหน้าก็ว่า จะไปสนาม อีกที่วัดไหนที่ก็ขอติดตามต่อไปนะครับว่าจะลงคลิปให้ดูกันต่อไป ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับอ่อนคำ ชาแนลสวัสดีครับ